ติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ 1.9 เจนล่าสุดนะครับ ของเดิมมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นแบบพับนะครับ กดล็อก กดปลดล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบรอบคัน ล็อกนะครับ ปลดล็อก สามารถใช้ได้เหมือนดอกกุญแจปกตินะครับ สตาร์ทนะครับ